นะครับ
เออเอาตั้งปลายปลายมันน่ะบ่ต้องบุญน่ะเอาแต่ล่อล่อล่อเอาหยอดมันติมันไปหั่นน่ะมันจะอันมันจะอันมันแก่ละน่ะปวดกลางก็ได้กระดองน่ะแก่ละเอาที่มันมีฟองน้ำตัวเนี่ยกะ
เอามาหมดแล้ว
เต็มเรือยัง
อ่อนน่ะ
เอิงเอิงเอิงเอ้ยวันนี้มาเที่ยวละบ้านป้าสี
เอานั่งๆหน่อยกะเอายาวๆหน่อยกะตัวมันนุ่มอยู่หมูตัวเด็ดน้อยเดียวอ่ะ
เนี่ยเหรอครับ
มาฟัง
เด็ดเด็ดสั้นไปหน่อยอ่ะ
อันนี้บอกป้องใหญ่นี่ น้ำปุ้นเหรอ
ไปแล้ว
ลอกเข้ามาเพ่เนาะ
อะไรครับ
วนอยู่ฮั่นน่ะมาเดี๋ยวนี้นะ ไปทางไหนอ่ะ
มันตัวน้อยเนาะภาษีเนาะ
วิ่งมาพ้นล่ะ
เอ็น่ะแกบ่เอาอ่ะ
มันจะจม เอ๊ะไอ้น้อยนี่
เอาติมันลอยน้ำบุ
อันนี้แข็ง
อันนั้นแก
เท่าแล้ว
เอาติมันไปตามน้ำอ่ะนี่อันมันแกติมันมี
เออน่ะเออนั่นน่ะหลอดดึงมันเออนั่นกะ
ยังบุงโผนี่หวานมันแก
เดี๋ยวบุ้งเต็มน่ะคันน่ะ อันนี้เข้าได้แล้ว
แล้วก็ไปอาบน้ำ
ป้าต้อยว่ะน้องไปเก็บอะไร
แกน่ะแกมแกนะ
ก็อันที่แก่มาร้อนๆนะพ่อนะ
ว่าติไปพูดกะ
แก้กะ
ที่มันเป็น
ที่รักที่รักลอกไปห้าที่รัก
ที่มันเป็นฟองตัวอ่ะเนี่ย
ฝนมาแล้ว
อ่านฝนมาแล้ว
นี่มันแก
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ฝนใหญ่ละ
อันใดนี่กะ
เออที่มันมีนวลๆน่ะ
มีฟองน้ำน้อง
เออนั่นมันแกที่มันไปเครือต่ำ
ถ้ามันโยกขึ้นนี่มันแก่ละ
ที่มันไปเครือต่ำน้ำนะกะกินได้อ่ะ
ในน้ำในน้ำซ่อนในน้ำ
ในน้ำเนี่ยในในตัวกระไก่มาเอาตัวตา นั่นน่ะ แม่นหมดหลังตัวห้า โอ้โหเลยเอ้ย
ขึ้นกะตัวเปียละ
น่ะ
แล้ว
เนี่ยมามาหันหลังหันหลังหันหลังกลับ
ขึ้นกะปอแหละ ปอแล้ว
หลังตัวห้าที่มันตู้อยู่ตู้ย่าน่ะโอ้ขึ้นเลย
ฝนตกขึ้น ขึ้น
อาจจะมาช่วยมันพยุง
ไปนะ